สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาอยู่กับช่องเปลิด Channel ครับมื้อนี้ก็สิ พามาอ่า ต้ม ต้มปลาครับผม ก็ ตอนแรกเลยนะครับผมก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยครับ บ่แม่นครับเครื่องปรุง เอ่อใส่เครื่องปรุงละเครื่องผักกันละครับผมก็ใส่ลงไปเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ใส่ลงไปเลย อ่า อันนี้เอาไว้แต่ใส่ที่หลัง จงไว้ครับพวกกระเทียมบ่แม่นกระเทียม พวกผักชีหอมครับผมนี่ครับ โอเค เราก็ ต้มไปครับต้มไปจักหน่อยครับผม ก็โอเคครับผมก็เริ่มได้ที่แล้วครับ นี่ครับผม ปลานิลครับผม ที่หั่นมาเรียบร้อยแล้วครับเราเราก็ใส่ลงไปเลยครับ เออโอ้ยฮ้อน ครับผมใส่ลงไปเลย โอเคครับ เราก็ รอ ให้มันต้มต่อไปครับผม โอเคครับก็กลับมาฮอดตอนมันใกล้สิสุกแล้ว เราก็ ใส่ เอ่อผักชีกับหอมไปครับ โอ้ และเราก็ปรุงอีกจักหน่อยครับผม มักเค็มใส่เค็มครับ เกลือครับผม สูตรนี้นัวครับ เติมน้ำปลาจักหน่อยครับผม ถ่ายมันสุกครับ ฮะ เราก็มาเปิดเบิ่งเลยครับ น่าจะสุกแล้วครับผม อืม อืม กลิ่นหอม ดังดัง คุณเด้ ฟังเสียงสดน้ำเจ้าของ เป่าก่อนมันร้อน โอ้ ทันได้ฮอดรสชาติครับพี่น้อง ปรุงต่อไป มันยังบ่นัวเราก็ต้องใส่ผงนัวครับพี่น้อง อ่ะ ชิมเบิ่งครับตานี่ ต้องนัวขึ้นคาว่าครับพี่น้อง เป่ากันฮ้อน ฟังเสียงสดน้ำครับ อืม พี่น้องเอ้ย เค็ม อ่ะ ซ้ำนี่ก็สุกแล้วครับ ก็จังใดก็อย่าลืมติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมเด้อครับผมพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนครับ ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณนะครับเอาสวัสดีครับเออนั่นละไป ไปแล้วครับพี่น้อง ท่านผู้ชมครับ ผมลืมใส่ตะไคร้ โอ้พี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้เบิ่งเพิ่งมาใส่เพิ่งเห็นเจ้าของลืมไว้อะกลับกล้องให้เบิ่งเลยครับ นี่ครับผมผมกลับกล้องให้เบิ่งแล้วครับ อืมก็ว่าอยู่ครับว่าลืมหยัง คิดไปคิดมาก็ลืมตะไคร้ละใส่ครับ โอ้เพิ่งคิดออก บ่เป็นหยังครับแซ่บคือเก่า ได้เฮ็ดแล้ว นี่แหละครับ เชฟขี้ลืม กินได้คือเก่าครับพี่น้อง ก็ส่ำนี้ก็ขอลาไปก่อนครับต้มปลาแซ่บๆครับวันนี้ สดบวบๆ วู้